สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้นะคะ จินตนาจะลงรัฐบาลไทยให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนอาอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็น้องเด็กแฝดสามค่ะ เป็นเด็กแฝดสามที่ให้แนวทางมาเนาะคะช่วงนี้น้องให้แนวทาง หลุดมาหลายงวดค่ะคุณผู้ชม ล่องเบิงงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าบางครั้งนะคะหลุดหลุดไปแล้วทีนี้น้องกับเขามากคือเก่าสิค่ะคุณผู้ชมเท่าที่ผ่านมาเนาะแต่งวดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชม ไปเบิงแนวทางของน้องเด็กแฝดสามแล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ห้าน้อยเพิ่นแตกดีดีค่ะคุณผู้ชม อ่าถือว่า ใส่ได้สูสีกับอาจารย์ท่านอื่นเนาะค่ะเนาะแต่รัฐบาลไทยนะคะ อ่ามีหลุดมาหลายงวดนะคะคุณผู้ชม แต่ก็บ่เป็นอย่างอีกคือเก่าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า คำนวณมาได้แบบใดก็เอาลงไปแบบนั้นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอามาให้คุณผู้ชมดู มักจังค่อยอ่านำไปนะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คันบ่มักก็แค่ผ่านเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าแนวทางมันก็มีเขามีหลุด อาจารย์ยอดเพิ่นก็บ่รู้ล่ะค่ะคุณผู้ชม ตามตรงเลยก็คือเพิ่นก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะเนาะตัวบางที่ก็อาจจะออกมาตัวที่เพิ่นให้มาก็ได้จังซี่แหมค่ะเพิ่นก็มีน้ำใจค่ะแบ่งปันมาเนาะแต่ห้าน้อยยังเข้า ห้าน้อยเข้าดีมากค่ะคุณผู้ชมบางครั้งสามตัวแตกนะแต่ลาวพัฒนาก็มีค่ะคุณผู้ชมเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ ที่ผ่านมาเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะอาทิตย์ได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณผู้ชมในอาทิตย์ที่สองค่ะ นี่คืออาทิตย์ที่สองที่สามตัวแตกเนาะแต่มาดูรัฐบาลไทยกันค่ะว่ารัฐบาลไทยจะคือลาวคือฮานอยของเพิ่นบ่เนาะค่ะเนาะสูตรก็คงไม่ต่างกันนะคะคุณผู้ชมเพราะอาจารย์ท่านทำมาแบบนั้นนะคะ เอาค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์ยอดยังมี ใจสู้ๆเนาะค่ะเนาะใจสู้มากค่ะที่นำแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ ขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะที่เขามาชมเขามาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนา Channel นะคะจินตนากะบ่มีคำอื่นใดที่จะมากมายไปกว่าคำว่าขอบคุณค่ะเนาะค่ะขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนค่ะที่เขามาให้กำลังใจจินตนามาตลอดนะคะไม่รู้ว่าชอบแนวทางหรือบ่ชอบก็เขามาเบิ่งก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะดูไว้ถ้ามีเวลาก็ดูไว้ค่ะคุณผู้ชมถ้ามากเขาจังค่อยไปซื้อสลากกินแบ่งเนาะค่ะเนาะแนวทางก็ อ่าอย่างที่ว่าค่ะมาจากการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะที่เข้ามาชมค่ะเบิ่งให้ม่วนให้เพลินไปนำกันค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมเพลินเพลินเพลินค่ะไปเบิ่งบรรยากาศตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ให้มีรายได้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้รู้สึกว่าทั้งสุขภาพร่างกายจินตนาก็แย่เหมือนกันค่ะ ก็ก็เลยยังบ่ทันได้ไปไสใดเนาะค่ะคุณผู้ชมอีกอย่างหน้าฝน เฮาก็บ่แน่ใจว่าตรงไหนมันฝนตกหรือว่าไปที่สถานที่ตรงไหนบ้าได้บ้างเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสยังไงความหวังของคนเฮาตั้งไว้เป้าหมายตั้งไว้นะคะต้องไปให้ถึงจนได้ค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่พูดไว้ต้องทำให้ได้ค่ะคุณผู้ชมเนาะจะได้เปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์แล้วก็ ลงคู่กันกับของ เด็กแฝดสามเด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะของงวดที่แล้วเพิ่นหลุดค่ะนะคะแล้วงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ยอดให้มาเด่นแปดบนเจ็ดล่างค่ะเด่นแปดบนเด่นเจ็ดล่างจับคู่ให้แปดสอง แปดสามแล้วก็สี่สี่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ล่างให้มาเจ็ดห้ากับหนึ่งเก้าค่ะ ส่วนสามตัวบนให้มาชุดสามตัวสองหางค่ะสี่แปดสองแล้วก็ห้าแปดสามค่ะคุณผู้ชมนะคะแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมหรือจะแคปพร้อมกับน้องเด็กแฝดก็ได้ค่ะเนาะ ของเด็กแฝดค่ะเด็กแฝดสามค่ะคุณผู้ชมน้องให้แม่นๆนะคะปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ช่วงนี้มาหลุด ไปนะคะเนาะอ่า แล้วก็งวดนี้อาจจะเข้าไหมนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเลขแนวทางสวยอยู่นะคะวันนี้ให้มาสามกับสี่ค่ะจับคู่ให้สี่เจ็ดศูนย์สาม แล้วก็กันเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สองแปดค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะเน้นสองหางสี่สี่เจ็ด ห้าศูนย์สามแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมสี่ศูนย์เจ็ดเป็นตัวบอเน้นค่ะคุณผู้ชมเน้นแค่สองตัวนี้สี่สี่เจ็ดกับห้าศูนย์สามค่ะ เอาเมื่อกี้ออกค่ะศูนย์สี่บันนี้ศูนย์สามศูนย์สามตรงกันกับหลายท่านอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชมเท่าที่จินตนานั่งเขียนมาเนี่ยก็รู้สึกว่าผ่านๆตาหลายอยู่นะคะเดี๋ยวจินตนาจะทยอยลงไปให้ดูเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม จะลงรัฐบาลไทยไปเรื่อยๆค่ะยิ่งเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะจินตนาจะเร่งลงเลยจะไม่ให้ตกค้างแล้วก็จะเอามาสรุปให้คุณผู้ชมดูอีกทีนึงนะคะ รอเบิ่งสรุปก็ได้เด้อค่ะคุณผู้ชมอย่าเฝ้าใจฮ้อนไปซื้อสลากกินแบ่งก็ได้ค่ะรอเบิ่งสก่อนรอดูหลายๆอาจารย์หลายๆเซียนแล้วก็ดูเลขอ่าเลขวิ่งเงินล้านก่อนค่ะคุณผู้ชมเนาะวิ่งไม่หลุดนะคะคุณผู้ชมรอเลขวิ่งเงินล้านค่ะจะตามมาเนาะค่ะอีกบอกกี่มือค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนาจะลงให้เบิ่งคือเก่าเนาะสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็บ่ติดตามแต่ว่าจับ ซื้อช่องได้เนาะค่ะจินตนา Channel ก็รอเบิ่งไปค่ะเดี๋ยวแนวทางจะเอามาลงให้คุณผู้ชมได้ดูจะไม่กักไว้นะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ขอให้ปังปังหมันหมันร่ำร่ำรวยรวยค่ะมีความสุขทั้งกายและใจทุกๆคนอย่าได้มีหนี้มีสินเด้อค่ะคุณผู้ชมให้หมดหนี้หมดสินให้มีแต่ความสุขค่ะแล้วก็ทำสิ่งใดขอให้สมหวังทุกท่านสวัสดีค่ะ